ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นก้ามเบรก ก้ามเบรกของรถตู้นะคะ ก้ามเบรกหลังของรถตู้ Toyota LH หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ หนึ่งกล่องจะมีสี่ชิ้นนะคะ ตามนี้เลย ก็โอ้ย อ่า ล้อข้างหนึ่งก็จะสองชิ้นนะคะ ใส่สองชิ้น ก็เท่ากับล้อหลังสองข้าง ตัวนี้เป็นก้ามเบรกหลังเนาะ น่าจะเป็นดิสนะคะ หลังจะเป็นดัม โอเค แบบนี้เลย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวมาวัดให้ดูนะคะ ป้องกันความผิดพลาดในการสั่งซื้อค่ะ ก็ต้องวัดกันแบบนี้เลย วัดหน้ากว้างความยาว วัดระหว่างรูนะคะ จะได้ไม่ไม่มีปัญหานะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจับให้ดูชัดๆเทียบก่อนนะคะ ว่ามีรูกี่รู สามรูนะคะ สองรูนี้จะเท่ากัน รูนี้เล็กนะคะ แล้วก็รูนี้ลักษณะรีๆแบบนี้ โอเค หน้ากว้างก่อนหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า มิลนะคะ ห้าสิบห้า มิล แล้วก็ ระหว่างรูยึดน็อตนะคะ จุดนี้มานี่นะคะ อันนี้เผื่อไว้ให้นะคะ วันเราวัดให้แล้วนะคะ อ่า สี่สิบสี่ มิลค่ะ จุดกึ่งกลางนะคะ จุดนี้นะคะ เราวัดให้ลูกค้าก็วัดตามเลยนะคะ เจ็ดสิบหก มิล แล้วก็มาจุดนี้มานี่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มิลค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยววัดจุดนี้ให้นะคะ ถ้าจากจุดนี้เนาะ นี่ก็ได้ เอาแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลค่ะ ความยาว เดี๋ยววัดความยาวเมื่อกี้นี้วัดหน้ากว้างให้ไปแล้วเนาะ นะคะ เป็นแบบนี้นะ ความยาวเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ โอเค สามสิบสาม เซนติเมตรนะคะ สามสิบสาม เซนติเมตรความยาว